สวัสดีครับ พวกเราช่องน้องมีชัย แฟมิลี่ ตอนนี้แม่มีนาของเรา มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ผู้บ่าวเห็นผู้สาวมา ผู้บ่าวมาเฟียเลย เออ เสี่ยอันสิบล้อซิ่ง เขาอยากหัดผสมนะครับผม แต่โตไวอยู่เนาะ นี่นะครับ แม่มีนา ห้าวห้าว อันนี้ก็มีร่มนะครับผม เป็นร่มไม้ บ้านน้องควานก็อยู่นู่น เดี๋ยวจะผูกตรงนี้นะครับผม ผูกตรงนี้ หาง เออ นี่ไปแล้ว ไปแล้ว ติดผู้บ่าวแล้ว เออ คันตัวผู้จกว่าโดนได้ที่นี่ ขึ้นเลย ผู้บ่าวนี่เป็น เออ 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 บังคับ ถอยดากให้ เดี๋ยวแทงเด้อแหลง แม่มีนาเนี่ยเขาจะชอบนะ ถ้ามีผู้บ่าวมาจกเขาเนี่ย จกบ่อยๆนี่เดี๋ยวก็ขึ้นไป ได้น้องกลับไปอีกแน่นอน เดี๋ยวเสี่ยอันบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ครับผม เออ
หูกอดอีก
หูรู้กอดด้วย กอดซื่อๆเด้อทิศ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าหันตูดสิ
หันตูดให้สิ นี่นะครับผม โอ้ 2-3 ปีแล้วนะครับผม วันนี้เพิ่งมาเจอผู้บ่าว มันหดแล้ว คือเจ้าของอะละ <laughs> 3 ปีแล้วครับผมเพิ่งเจอผู้บ่าว นี่ถ้าผู้บ่าวออกไปนี่ร้องเลยนี่ ผู้บ่าวก็ผู้บ่าวส่ำน้อย
เด็กน้อย 10 ปี
ได้ยักเที่ยวเลยออกไปนี่ ได้ยักบั้ง อย่าโดดลงถ่ายรูปเด้อ สร้างงานนั่น
บ่เคยลงเลย
ลงถ่ายรูปจักเที่ยบ่ ถ่ายรูปจักเที่ยบ่ บ่ โอ้ย อย่าไปถ่ายเด้อ อดเอาก็ซะ นี่ โอ้ ผู้บ่าวรออยู่นี่ ผู้สาวดูผู้สาวน้ำแตกน้ำแตนเต็มขาเลย คันมีผู้บ่าวจกนี่บ่โดนได้สร้างนี่ คันตัวผู้จกดูๆนี่ ติดตัวผู้
ข่อยเบิ่งมา พ่อข่อยบ่เบิ่งซ้ำ มาบ่มีน้ำยาดอก บ่ขี่ไปหาดอก อีหลี มาบ่มีน้ำยา ข่อยบ่ขี่ไปหาดอก อีหลีนะ
ผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าวแอวยาวเด้อ ผู้บ่าวนี่ แอวยาวเนาะ ยาวดีว่ะ
ส่งคือบักกันพ่อแท้เลยดิ
เออ หน้าตามันก็หล่อเติบอยู่เด้
ส่งกันเลย แต่เสียงาสั่นโพดว่ะ
มันยังเล่นง่ายอยู่
ไหน
ไอ้บอยเปล่า
ขนาดยังไงคนใส่สลับง่าไป3 ปีเลย
ไอ้บอย
เออ สุดรอสุดรอ เสียอันวันนี้ขอพักวิ่งสับปะรดนะครับผม ขี่ช้างนั่นนั่นนั่น มันโยมมาไปคือจะได้ทิศ โอ้ยยังไก่รถกันเลยดิ
เดี๋ยวก็จวดอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ